สวัสดีค่ะ คณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวศุภลักษณ์ กมล ครูผู้สอนโรงเรียนเซนต์โยเซฟ นครสวรรค์ ในกลุ่มสาระวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเรื่องการสร้างสรรค์นวัตกรรม เรื่องหนังสือจริยะค่ะ นวัตกรรมหนังสือจริยศึกษานั้น ดิฉันได้อ้างอิงจากการสร้างค่านิยมหลักของคนไทย ตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เพื่อสร้างให้ประเทศไทยมีความเข้มแข็ง โดยเริ่มจากเยาวชนก่อน ซึ่งค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ เป็นหัวใจสำคัญของการสร้างหนังสือจริยศึกษาเล่มนี้ค่ะ นอกจากค่านิยมหลัก สิบสอง ประการแล้ว เรายังมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ อัตลักษณ์ของโรงเรียนเซนต์โยเซฟนครสวรรค์ คำสอนจากพระคัมภีร์ เพื่อรวบรวมให้ผู้เรียนนั้นได้ตระหนักถึงคุณธรรม และยึดมั่นในการทำความดีค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปตัวอย่างการใช้นวัตกรรมหนังสือจริยะ ดิฉันขอเล่าเรื่องการวางแผนก่อน หนังสือนวัตกรรมเล่มนี้ ดิฉันวางแผนโดยการนำค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และอัตลักษณ์ของโรงเรียนเซนต์โยเซฟนครสวรรค์ มาจัดหมวดหมู่ให้อยู่ในกลุ่มที่คล้ายกัน แล้วตั้งเป็นหน่วยการเรียนรู้ทั้งหมด แปด หน่วยการเรียนรู้ค่ะ โดยยึดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ เป็นหัวใจสำคัญ และโยงไปยังค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ ในแต่ละหน่วยการเรียนรู้จะถูกแบ่งออกเป็น สอง กิจกรรมการเรียนรู้ค่ะ ในแต่ละหน่วยนั้น ดิฉันได้มีการเขียนอธิบายถึงความคิดรวบยอด สาระการเรียนรู้ และจุดประสงค์การเรียนรู้ในแต่ละหน่วยไว้ เพื่อให้ผู้เรียนได้รู้และรับทราบว่านักเรียนจะต้องได้เรียนรู้ในหัวข้ออะไรบ้าง และมีสาระอะไรบ้างค่ะ ขอเชิญชมคลิปตัวอย่างการใช้นวัตกรรมจากหนังสือจริยศึกษาค่ะ
อันนี้คือหนังสือจริยะนะคะนักเรียนเปิดดูหน้าหน้าแรกนะคะเปิดดูหน้าแรกนะคะนักเรียนจะเห็นว่ามีคำนำคำนำหน้าแรกคนเปิดเลยค่ะเปิดได้เปิดได้นะคะคำนำนะคะก็จะพูดถึงการนำค่านิยมสิบสองประการนะคะคุณลักษณะอันพึงประสงค์มาใช้เสร็จแล้วนะคะนักเรียนดูหน้าต่อไปค่ะนักเรียนจะเห็นสารบัญนะคะดูสารบัญที่สารบัญเห็นไหมคะมีหน่วยการเรียนรู้ทั้งหมดแปดหน่วยการเรียนรู้ซึ่งหน่วยการเรียนรู้ทั้งแปดหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะมาจากอะไรรู้ไหมนี่ตรงนี้นะคะเห็นไหมคะหน่วยการเรียนรู้ ที่เราจะเรียนกันนะคะที่อยู่ในสารบัญเนี่ยนะคะเป็นกิจกรรมที่มาจาก คุณลักษณะอันคุณประสงค์แปดประการ ซึ่งเราเอามารวมกันกับค่านิยมสิบสองประการที่เป็นของนายกรัฐมนตรีนะคะที่ต้องการให้เด็กไทยนะคะมีคุณธรรมจริยธรรมรวมถึงอัตลักษณ์ของโรงเรียนเราด้วยนักเรียนรู้ไหมว่าอัตลักษณ์ของโรงเรียนเรามีอะไรบ้างท่องทุกวันตอนเช้า อะไรเอ่ย อัตลักษณ์ของโรงเรียนเราคืออะไรคะ มารยาท ดี มีวินัย อะไรนะ อยู่ตั้งแต่ปอะไรแล้วเนี่ยท่องไม่ได้เอาไป อัตลักษณ์ของโรงเรียนท่องท่องตอนเช้าทุกวันเลยคอย อัตลักษณ์ของโรงเรียนอะไรคะ ท่องทุกวันเลยซื่อตรง เรียบง่ายการงานรักเมตตาและก็รู้คุณอ่ะเสร็จแล้วต่อไปนะคะนักเรียนดูนะคะ ดูอันแรกเลยหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง นักเรียนเห็นไหมคะที่หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งจะมีความคิดรวบยอดนะคะมีความคิดรวบยอดอยู่สาระการเรียนรู้ และก็จุดประสงค์การเรียนรู้ความคิดรวบยอดนะคะหมายถึงความหมายนะคะของหน่วยการเรียนรู้ที่เราจะเรียนว่ามีความหมายว่าอะไรบ้างสาระการเรียนรู้คือรายละเอียดที่นักเรียนจะได้เรียนนะคะนักเรียนอยู่ชั้นม หนึ่ง เดี๋ยวม หนึ่ง ก็มีเหมือนกันตอนเปิดเรียนนักเรียนก็จะได้เรียนแบบนี้นะคะแต่จะเป็นของม หนึ่ง นะคะเสร็จแล้วนักเรียนเปิดค่ะในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งจะมีทั้งหมดสองกิจกรรมให้นักเรียนทำด้วยกันในสองกิจกรรมนี้เราจะแบ่งเป็นภาคเรียนที่หนึ่งกับภาคเรียนที่สองนะคะภาคเรียนที่หนึ่งเรามาดูนะคะกิจกรรมแรกคือเพลงสดุดีมหาราชานะคะนักเรียนดูนะคะบนหัวกระดาษเนี่ยจะเขียนบอกนักเรียนหมดเลยว่าตรงกับค่านิยมสิบสองประการข้ออะไรบ้างนะคะแล้วก็ อัตลักษณ์ของโรงเรียนเรื่องอะไรบ้างโอเคค่ะถ้านักเรียนเข้าใจแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาลงมือทำกิจกรรมที่หนึ่งกันเลยนักเรียนหยิบดินสอนะคะหรือปากกาขึ้นมาค่ะเดี๋ยวจะนะคะดูกิจกรรมที่หนึ่งค่ะ อ่าลงมือทำเลยค่ะ
ค่ะสำหรับในกิจกรรมนี้นะคะ จะเป็นกิจกรรมที่มีการจัดในช่วงเช้าก่อนที่เราจะเริ่มเรียนในคาบแรกค่ะ ประโยชน์ของกิจกรรมนี้นะคะ ช่วยให้เด็กๆนะคะ รู้จักคุณค่าในตัวเอง รู้จักการทำจิตอาสาเพื่อส่วนรวม รู้จักการเสียสละช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ ภาพนี้ก็เป็นภาพกิจกรรมนะคะ ที่เด็กๆนะคะ ร่วมกันเก็บขยะในโรงเรียนค่ะ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ เราพบอุปสรรคคือ สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ ทำให้เราไม่สามารถที่จะอบรมนักเรียนยามเช้าโดยใช้หนังสือจริยศึกษาได้ เราจึงได้มีการปรับรูปแบบโดยการนำมาอบรมนักเรียนนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ ซึ่งเราก็ใช้รูปแบบของออนไลน์นะคะ โดยการให้ความรู้นะคะ ในเรื่องของอัตลักษณ์ ค่านิยม สิบสอง ประการกับเด็กๆนะคะ และเราก็เชิญชวนให้เด็กๆนะคะ มีวินัยในการเข้าเรียนออนไลน์อย่างสม่ำเสมอ และติดตามการส่งงานของตัวเองค่ะ เรามีการต่อยอดนวัตกรรมจากการทำหนังสือจริยศึกษา โดยการส่งเสริมนักเรียน ให้เข้าร่วมการแข่งขันโครงงานคุณธรรม ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ จัดในวันการศึกษาเอกชน โดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ร่วมกับสมาคมคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนค่ะ ซึ่งการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ เราได้รับรางวัลเหรียญทองในเรื่องของโครงงานคุณธรรมค่ะ สำหรับตัวอย่างการนำเสนอผลงานโครงงานคุณธรรมนะคะ สามารถสแกนได้จาก คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอนวัตกรรมหนังสือจริยศึกษาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ